มือถือจอพับช่วงนี้เปิดตัวกันมาอย่างรัวนะครับแต่ Samsung Z Flip 6 มี Xiaomi Mix Flip ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Moto RAZR 50 Ultra ครับอีกหนึ่งจอพับที่มาพร้อมกับจอด้านนอกขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ 4 นิ้วครับ สบายดีทุกคนนะครับพัดดอยแซนครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัวของ Moto RAZR 50 Ultra ครับ อีกหนึ่งรุ่นจอพับที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ Motorola หายไปจากตลาดสมาร์ทโฟนอยู่ประมาณปีนิดๆนะครับ ก็คือช่วงนั้นเหมือนกับว่าทางฝั่ง Motorola เองเฮ้ยออกจากตลาดดีไหมยอดขายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีทางฝั่ง Lenovo ที่เป็นบริษัทแม่ครับเข้ามาโอบอุ้ม แล้วก็มาลุยตลาดมือถืออีกครั้งหนึ่งครับ อย่างตัว Moto 50 Series ครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วางขายในฝั่งของยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เป็นตัวของ อีกหนึ่งตระกูลจอพับนะครับ signature ของทาง Moto นั่นก็คือ RAZR กับตัวนี้ครับ RAZR 50 Ultra ซึ่งรอบนี้ก็มาต่อยอดจากตัวที่แล้วนะครับผม โดยมีการอัปเกรดหลาย ๆ ส่วนขึ้นมานะครับ อย่างแรกคือตัวจอด้านนอกนี่แหละนะครับ ที่รอบนี้ทางฝั่ง Moto เลือกใช้พื้นที่ของบริเวณบานพับ หรือว่าฝาพับด้านนอกทั้งหมดเลยนะครับ เป็นจอภาพ มีการเจาะช่องคาเมราหรือว่าช่องรูกล้องเอาไว้เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าพื้นที่ของตัวหน้าจอเนี่ยประมาณ 4 นิ้วครับ แล้วก็เป็นจอนอกที่เราสามารถเลือกเปิดแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ครับ ทุกแอปเลยนะครับ สามารถจะ add เพิ่มที่ตัวของหน้าจอ app screen ได้นะครับเนี่ยโหลดแอปอะไรมาก็เลือกเพิ่มเข้าไปที่หน้าจอหลัก แล้วก็เปิดจากจอนอกใช้งานได้เลยนะครับ เป็นหนึ่งจุดขายของทาง Motorola นะครับ ซึ่งรอบก่อนๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ว่าพื้นที่จอไม่เต็มขนาดนี้นะครับ รอบนี้คือมาแบบเต็มพื้นที่เลย แล้วก็ยังมีพวก widget ต่างๆครับที่สามารถจะเลือกมาวางอยู่บนจอด้านนอกได้ เพื่อแบบ swipe ถ่ายด้านข้างครับ เลื่อนเปลี่ยนดูพวกภาพภูมิอากาศตารางนัดหมายปฏิทินนะครับ พวกเกมตรงนี้ครับก็จะเป็นเกมที่ออกแบบมาเพื่อจอด้านนอกหรือว่าจอขนาดเล็กและอย่างที่เห็นเป็นตอนแรกครับก็คือตัวของ Moto RAZR เนี่ยเขามีการคิดเรื่องของโหมด Standby นะครับ ซึ่งเราสามารถจะกางและวางโต๊ะแบบเต็นท์โหมดครับเหมือนกับเป็น Desktop Clock หรือว่าเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ ส่วนด้านในนะครับเมื่อกางออกมาแล้วนะครับ ตัวของหน้าจอ ก็มีการออกแบบให้เรื่องของตัวรอยพับนะครับ ถ้าเกิดมองจากมุมแล้วก็แสงเงาเนี่ยยังเห็นอยู่บ้างว่าเป็นร่องลงไปนะครับ แต่จริงๆตอนที่เราลากนิ้วผ่านเนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันลงไปลึกขนาดนั้น ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นตอนที่เราใช้งานตัวเครื่องแบบปกตินะครับไถๆดูหน้าจอเนี่ยแทบจะไม่เห็นเรื่องของรอยพับที่อยู่ตรงกลางจอเลยด้วยซ้ำส่วนสเกลของจอด้านในครับอันนี้ประมาณ 6.9 นิ้ว ถ้าเกิดเทียบกับบรรดากลุ่มสมาร์ทโฟนจอพับสไตล์ flip เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะกว้างแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัว Z Flip 6 เนี่ยตัวนั้นประมาณ 6.7 ก็จะเห็นว่าพื้นที่ของตัวหน้าจอเวลาที่กางออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ดูแบบผอมหรือว่าแคบ เพราะว่าเหมือนกับมีความกว้างที่มากกว่านะครับ เหมือนกับตัวจอด้านนอกครับที่เวลาเรา เนี่ยดูจากหน้าจอแล้วมันเต็มพื้นที่แล้วก็มีขนาดใหญ่ เพราะว่าลักษณะของสัดส่วนตัวเครื่องการออกแบบเนี่ยมันจะเป็นแนวกว้างด้วย ไม่ได้เป็นแค่แบบผอมๆสูงๆ อีกจุดหนึ่งที่โมโตมีการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงครับก็คือเรื่องของตัวกล้องคู่นี่แหละครับ โดยทางโมโตเลือกใช้เป็นกล้อง wide กับกล้อง telephoto แทนนะครับ ก็คือตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล อีกตัวก็จะเป็น telephoto optical 2 เท่านะครับที่ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน คาดว่าเหตุผลเนี่ยก็อาจจะคล้ายกับตอนที่ทาง Xiaomi เปิดตัว Mix Flip ก็เป็นได้นะครับ ก็คือเหมือนกับคนเนี่ยอยากจะได้กล้องซูมในการใช้ถ่ายภาพมากกว่าการจะมีกล้อง ultra wide เอาไว้ให้ใช้งานนะครับ อันนี้ผมแอบคิดต่างนิดหน่อย ก็เพราะว่าเวลาเราใช้มือถือทั่วไปนะโอเค อาจจะได้กล้องซูมแหละนะครับ แต่พอเป็นลักษณะของตัวมือถือสไตล์ flip แบบนี้แล้ว คือตอนที่เรา flip แล้วอยากจะถ่ายภาพแบบเซลฟี่คนเดียวตั้งกล้องตั้งอะไรเอาแบบนี้นะครับ บางทีก็อยากได้วิวกว้างๆหน่อย ultra wide มาอาจจะตอบโจทย์มากกว่าหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยพอตอนเราตั้งจะเป็นลักษณะของการกางแบบเต็นท์แบบนี้ หรือจะเป็นการหงายขึ้นมาเพื่อได้มุมสูงหน่อยนึงเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะไม่สามารถเก็บภาพในแบบมุมมองกว้างๆหน่อยอยากได้พาโนรามานิดนึงเนี่ยทำไม่ได้แล้ว อันเนี้ยพอเราตั้งกล้องจะเซลฟี่ตัวเองแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ระยะหลัก พอเป็น telephoto เนี่ยเหมือนกับทาง Moto ก็ล็อกซอฟต์แวร์ตัวกล้องด้านนอกเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นการตั้งถ่ายเซลฟี่อะไรแบบนี้ จะไม่สามารถซูมได้ คือล็อกเลย ถ่ายได้แค่เลนส์เดียวคือเลนส์หลักเท่านั้นครับ ไม่สามารถจะย่อขยาย ปรับเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งที่เป็น telephoto ได้ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราสลับไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเห็นแต่หน้าผมตรงนี้ <laughs> เห็นแต่ปากเห็นแต่จมูก เพราะมันเป็นเลนส์ tele ถูกไหมครับ ไม่ได้เป็น ultra wide มีฟิลเตอร์สีให้ใช้งานนะครับ Natural Light Romantic Film แล้วถ้าเกิดสังเกตเนี่ยจากโทนสีภาพตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเหมือนกับค่อนข้างจะดึง contrast จัดอยู่เหมือนกันนะครับ saturation ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผมสังเกตได้ว่าถ้าเกิดดูจากหน้าจอตอน preview มันจะติดโทนอมแดงอยู่ด้วย อันนี้ผมพยายามลองปรับหลายอย่างนะ ลองปรับเป็นเฮ้ยหน้าจอเป็น natural mode อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ปรากฏว่ายังมีโทนสีแดงติดอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันกับกล้องของ Motorola ซึ่งกล้องที่จอด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกใช้งานนะครับ ก็คือมีโหมด photo ถ่ายภาพนะครับ โหมดวิดีโอ มี slow motion portrait นะครับ มี mirror ก็คือเหมือนกับใช้เป็นกระจกส่องหน้าเรานะครับ แล้วก็เป็น photo booth แบบถ่ายหลายช็อตนะครับ โดยโหมดที่เราสามารถจะขยับซูมภาพได้ก็จะมีแค่ตัว mirror ครับ โหมดเดียวเหมือนกับว่าเอาไว้ส่องหน้า เอาไว้แต่งหน้าดูริ้วรอยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้หญิงใช้ก็อาจจะใช้โหมดนี้บ่อยหน่อยนะครับในการแบบจะเช็ค makeup อะไรประมาณนี้ ส่วนแอปพลิเคชันที่สามารถจะเลือกเปิดบนจอนอกได้เนี่ยหลายคนจะมีคำถามว่าอ้าวก็ในเมื่อตรงเนี้ยมันมีรูกล้องอยู่ ถ้าเกิดเปิดคอนเทนต์มาจะโดนบังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเราเปิด Gmail ออกมาปุ๊บนี่ ก็ทาง Moto เนี่ยเขาจะมีการแยกนะครับในส่วนของตัวพื้นที่การแสดงผลของจอภาพหรือว่าแอปพลิเคชัน ไว้ที่ด้านบน เว้นในส่วนของด้านล่างเป็นแผงแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็ตัวของโมดูลกล้องเอาไว้ คือด้านล่างก็จะหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก widget ที่เราสามารถจะเลือกมาเปิดบนหน้าจอด้านนอกได้ครับอันนี้แสดงผลเต็มพื้นที่เห็นไหม widget ที่มาเต็มเลยนะครับแจ้งตรงแจ้งเตือน calendar นะครับอาจจะมีบางส่วนโดนบังบ้าง แต่เหมือนกับเขาปล่อยไป หรือถ้าเกิดเป็นการเปิดเกมเล่นจอนอกนะครับ ทั้งเกมที่มันติดมาในส่วนของตัวเกม Snack นะครับ ก็จะถูกย่อการแสดงผลเช่นเดียวกัน ก็คือจะเป็นในแนว landscape นะครับ สัดส่วนประมาณนี้ไม่ได้ใช้เต็มพื้นที่หน้าจอ ก็จะเห็นนะครับว่าแม้ทุกแอปจะสามารถเลือกเอามาใช้งานหรือเปิดบนจอด้านนอกได้ แต่ก็ถูกสเกลเรื่องของการแสดงผลแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อไม่ให้บางส่วนของคอนเทนต์เนี่ยถูกตัวรูกล้องบดบัง ก็เลยล็อกการแสดงผลไว้แค่บริเวณนี้ แล้วก็ที่หน้าจอหลักด้านนอกก็สามารถจะเลือกปัดลงมา ปรับการตั้งค่า Quick Setting ได้นะครับ ปัดล่างขึ้นบนก็เป็นการดูเรื่องของ Notification แจ้งเตือนจอนอกเนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยไหนเมื่อมันเป็นจอเต็มที่แบบนี้แล้วอ่ะอยากดูแบบเต็มจอไม่ได้เหรอโมโตเขาก็ออกแบบมาให้ตัวระบบเนี่ยมันสามารถจะบังคับครับให้แสดงแอปแบบเต็มพื้นที่ไม่สนใจตัวของช่องหรือว่ารูกล้องเลยครับ สไลด์ขึ้นมาแบบนี้ครับเลือกเป็น full screen นี่ครับ ได้เต็มจอ 4 นิ้วเลย ถ้าเป็นแนวตั้งจะยังถูกบังคับแบบนี้อยู่ แต่ถ้าเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้คือสามารถแสดงผลแบบเต็มได้เลย ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปแล้ว เอ้ย บางทีบางแอปเนี่ย ปุ่มอยู่มุมเนี้ยมันกดไม่ได้ ก็ คงต้องกลับมาใช้แบบ Standard View ครับ ก็คือหลบรูกล้องมาจะได้สามารถกดทุก option ทุกปุ่มได้จากบนหน้าจอแอปหลัก หรือถ้าเกิดว่าเป็นการพิมพ์ข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับ บนจอด้านนอกก็จะได้คีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ สามารถจะเปลี่ยนภาษาพิมพ์ได้ตามปกติเลยนะครับ เปิด Google Map ได้นำทางได้นะครับ
Head south.
หรือถ้าเกิดว่าเราพลิกตะแคงมาอยากใช้แบบเป็นกึ่งๆแนวตั้ง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะกลายเป็นจอแนวตั้งให้เลย คือจอด้านนอกก็สามารถจะหมุนพลิกตะแคง rotate ไปได้ ทุกมุม แม้แต่เป็นแบบ reverse นี่ก็ได้ครับ ถัดมาก็คือเรื่องของฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์ของ Motorola นะครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ใช้ Moto กันมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่สมัยนู่นเลยโหแรกๆ Defy มาเป็นแบบช่วง Moto Z นะครับที่บ้านเราทำตลาดอยู่ แล้วก็ช่วงแบบ Moto Vision Moto Action ใช่ไหม ก็คือความสามารถในการที่จะใช้ Gesture Control ครับ บิดไปมา 2 ครั้ง คุณสามารถจะเปิดกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการเปิดหน้าจอเนี่ย อันนี้คือถ้าเกิดเราบิดอีกทีหนึ่ง นะครับปั๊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 บ มันสวิชครับ กล้องหน้ากล้องหลังได้ อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ คุ้นเคยกันดีกับการสับ สับเพื่อเรียกอะไร สับเพื่อเรียกไฟฉายครับ สับไปทีนึงปิด คือพอเราคุ้นชินแล้วเนี่ยใช้บ่อยมาก คือข้อดีอย่างหนึ่งคือตัว gesture ของ Moto อ่ะไม่ค่อยลั่นด้วย เหมือนออกแบบอัลกอริทึมในการ detect การขยับของตัวเครื่องมาดีครับ ส่วนเรื่องของตัวระบบนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นระบบของ Moto อยู่แหละ แต่ว่าก็มีความเป็น Pure Android ค่อนข้างจะ 8-90% นะครับ คือพวกไอคอนต่างๆแอนิเมชันนี่ลื่นไหลดีเลยครับ จะมีบางจุดที่แตกต่างไปคือเรื่องของพวกฟีเจอร์ของ Motorola นี่แหละเช่นพวก gesture พวกฟังก์ชันพิเศษครับ รวมถึงตัวโหมดที่สามารถแชร์หน้าจอ หรือว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น แล้วกลายเป็นเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ Moto ก็ยังเก็บมาอยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Moto ใช้ชื่อว่า Moto Ready for นะครับ ชื่อก็ประหลาดนั่นแหละ Ready for คืออะไรนะครับ รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนมานะครับ เอามารวมอยู่กับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Smart Connect ตัว Smart Connect ครับ อันนี้คือสามารถจะเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Mobile Desktop นะครับ PC Webcam นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อเป็น Cross Control เป็น Share Hub ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อแล้วครับ เราสามารถจะเลือกใช้งานเป็น Media Hub ก็คือเปิดพวกแอปสตรีมมิ่งและคุมทุกอย่างจากบนหน้าจอ แต่ว่าเล่นหนัง stream หนังทุกอย่างเนี่ยอยู่บนทีวีได้ หรือบนมอนิเตอร์นะครับ อีกโหมดนึงก็เปิดเป็นลักษณะของเดสก์ท็อปไปเลย ก็คือจะมีลักษณะหน้าจอเหมือนกับ Windows ให้เราสามารถใช้งานนะครับ เปิดแอป เปิดไฟล์โฟลเดอร์ทำงานเหมือนกับเป็น PC เครื่องหนึ่ง โดยสเปคของ Moto RAZR 50 Ultra นะครับ ตัวนี้ก็จอด้านใน 6.9 นิ้วนะครับ แล้วก็จอด้านนอก 4 นิ้ว ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ มาพร้อมกับ RAM 12 ROM 512 แบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวที่ 45 วัตต์ มาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำนะครับผม IPX8 โดยรุ่นนี้ก็เป็นเวอร์ชัน global นะครับผม ซึ่งทำตลาดในหลายประเทศ อย่างอันนี้ก็เป็นเครื่องที่ได้มาจากไต้หวันนะครับ ส่วนในไทยเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าทางฝั่ง Lenovo บริษัทแม่ของทาง Moto ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับถ้าเกิดเป็นในฝั่งบ้านเรา เขาจะเน้นที่ตัวของ Lenovo Tab พวกแท็บเล็ตซะมากกว่าครับฝั่งมือถือเนี่ยยังไม่เห็นว่าจะมีข่าวตัว Moto เข้ามาวางจำหน่าย ซึ่งถ้าเกิดว่าจะลองเทียบกับตัวที่วางขายในบ้านเราครับก็จะมีตัวของ Samsung Galaxy Z Flip 6 นะครับ มือถือจอพับเหมือนกันนะครับ ในสไตล์แบบ clamshell นะครับ ฝาหอยหรือว่าตลับแป้งนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดสังเกตจากตัวจอด้านนอกก่อนนะครับไซส์หน้าจอคือแบบต่างกันแบบชัดเจน อันนึงคือใช้ได้เต็มพื้นที่เลยนะครับมีคัดเอาเข้ามาเล็กน้อย แต่ของ Samsung นี่คือเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้แล้วนะครับ ผมว่ายังไงซะเวลาเปิดแอปพลิเคชัน ถ้าเกิดเราใช้ตัวของ Good Lock มาเปิดบนจอนอกเนี่ย ก็จะได้แสดงผลประมาณนี้ ไม่ใช่เปิดมาแล้วกลายเป็นจอดำไป1ใน4นะครับ คือเหมือนกับล็อกตั้งแต่งานดีไซน์เอาไว้เลยนะครับ ถึงเวลาเปิดแอปมาก็ได้พื้นที่ประมาณเดียวกัน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดดูจากบริเวณขอบดำทั้งขอบด้านข้างขอบบนล่างนะครับ มันก็ดูบางกว่าด้วย ก็เลยทำให้จอด้านนอกเนี่ยเอาจริงแล้วถ้าเกิดเทียบพื้นที่ใช้งานนะครับฝั่ง Moto RAZR ก็ยังกินขาดอยู่ มีพื้นที่หน้าจอด้านนอกมากกว่า ส่วนตัวจอด้านในนะครับ อันนี้คือ 6.9 6.7 ถ้าเกิดดูประมาณนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ลองจับจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยความสบายมือการบีบของตัวหน้าจอเนี่ยต่างกันของฝั่ง Moto เนี่ย เวลาจับ 2 มือพิมพ์แบบเนี้ยก็ค่อนข้างจะสบายมือกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจอมันกว้างกว่าประมาณเนี้ย น้อยแต่ก็ถือว่ามากพอสำหรับที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เบียดแหละ โดยถ้าลองเปรียบเทียบเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาแล้วการดีไซน์นะครับ อันนี้ผมให้ Moto ชนะครับ <laughs> ไม่ใช่เป็นเพราะแฟน Moto นะ แต่ส่วนหนึ่งคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนแบบชัดเจน ก็คือจอนอกที่ใหญ่เต็มพื้นที่จากตัวก่อนที่แบบอ่ะก็มันซัมซุงแหละคืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับ แต่รอบนี้คือพอเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ปุ๊บก็คือจัดมาเต็มหน้าจอด้านนอกเลยนะครับ แต่ที่ไม่ชอบก็จะเป็นเรื่องของตัวกล้องนี่แหละ ที่ผมยังมองว่าตัว Ultra Wide อ่ะบน Z Flip 6 ผมว่ามีโอกาสใช้มากกว่า Telephoto ในแง่ที่เรา ถ่ายตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปถ่ายรูปทั่วๆไปนะครับ บางคนอาจจะชอบที่ว่ามีกล้อง telephoto ติดไว้ก็ดีเผื่อบางครั้งได้ซูมได้อะไรแบบนี้อาจสะดวกมากกว่า อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่า Samsung ชนะก็คือเรื่องของตัวโหมดกล้องเวลาใช้งานจอด้านนอกนี่แหละ เพราะว่าตัวของ Moto นะครับพอเราเปิดใช้กล้องที่จอนอกเนี่ยอันนี้คือโดนล็อกไว้หลายอย่างมากๆ เลือกเปิดใช้งานได้แค่บางโหมดนะครับผมแล้วก็สลับเลนส์อะไรไม่ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าตัวของ Samsung นะครับเราเปิดโหมดกล้องที่จอด้านนอก อันนี้คือ ปรับทุกอย่างได้อย่างที่เราต้องการเลยครับ มีโหมดกล้องให้เราเลือกปรับใช้งานเหมือนกับเป็นกล้องหลักตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ย จะเลือกปรับไซส์ภาพ ความละเอียดนะครับ เปิดฟิลเตอร์ เปลี่ยนโหมดนะครับ ความละเอียดวิดีโอ คือปรับได้หมดเลยอะ โหมดวิดีโอ โหมด photo โหมด portrait นะครับ เรียกว่าในเรื่องของกล้องและการใช้งานบนจอด้านนอกเนี่ย Samsung ออกแบบ UI มาได้ดีกว่า และนี่ก็เป็นมือถือจอพับตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Motorola นะครับกับ Moto RAZR 50 Ultra ที่มาสานต่อตำนาน RAZR นะครับด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ที่โดดเด่นและเก๋ไก๋มากๆ กับมือถือจอพับในสไตล์ Flip นะครับเผื่อว่าใครที่เป็นแฟน Motorola นะครับอาจจะแบบยังหลงรัก แล้วก็ยังชอบในตระกูล RAZR อยู่ จะไปจัดหาเครื่องหิ้วมาครับก็เลยมารีวิวชมกัน ตัวนี้เป็น ROM global นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถจะใช้งานพวกฟีเจอร์ทุกอย่างของฝั่ง Android ได้ทั้งหมดครับ เป็น Android Auto ตัวของ Quick Share นะครับ ใช้งานได้หมดเลยใส่โซฮอยซิมได้นะครับ เป็นเครื่องไต้หวัน ถ้าเกิดใครมีคำถามอยากรู้เพิ่มเติมตรงไหนนะครับ อันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะจัดเอาตัว Xiaomi Mix Flip มาด้วยนะครับ จะได้มาลองเทียบกับตัว Samsung Z Flip เพื่อจะได้เห็นกันว่า เฮ้ย ตอนนี้เราเล่น Honor V Flip ไปแล้ว ตัวนั้นก็จอแบบเต็มพื้นที่เลย Moto ก็จอเต็มแล้ว Xiaomi Mix ก็จอเต็มอีก Samsung เพียงจอเท่าเดิมอยู่เลยอะรุ่นหน้าจอเท่านี้ไม่ได้แล้วนะ และยังไงอย่าลืมกลับมาติดตามชมกันครับผมที่ช่อง ดรอยแซนนะครับ ผมพัดแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เห็นไหม ชอบจอไหนมากกว่ากัน